ขับเร็ว อันนี้ก็คือมันก็เอาโมบิลิโอมาทำเป็นตัวถังยกสูงหรือเปล่าครับ
อืมคล้ายๆกันค่ะแต่ แต่นี่มันจะคนละอย่างกับโมบิ
อืม
ฟังก์ชันอะไรข้างในอะไม่เหมือนกัน แต่คล้ายๆกัน
เหมือนพอปรับคอนโซลใหม่แล้วแบบดูมันน่าใช้ขึ้นนะ
<laughs> ใช่
รถเพิ่งมาเลยหรือเปล่าครับวันนี้
ใช่รถเพิ่งมาเมื่อวานตอนเย็น
อ๋อ ซึ่งจริงๆไม่ต้องพรางอะไรมากเพราะว่าเขาก็เห็นกันหมดแล้ว
แต่ตอนงานมอเตอร์โชว์อ่ะ
อ่าฮะ
มันไม่ได้สัมผัสแบบนี้นะ
อ่าใช่
ให้ดูแต่ แต่รูปรูปร่างมันเฉย
ต้องไปลงกรุงเทพน้ำหนักคล้ายๆแจ๊สแต่มันเบากว่าพวงมาลัย อันนี้เป็นเครื่องเดียวกับแจ๊สหรือว่าไงฮะ
ๆเป็นเครื่องพันห้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เติม อี แปดสิบห้า ได้หรือเปล่าครับ
อีแปดห้าได้
อืม
อีแปดห้า อียี่สิบ
มันจะรู้สึกว่าอืดกว่าแจ๊สยังไงไม่รู้
ต้นตัวรถมันใหญ่กว่าครับเปล่า
ใช่
เป็นไงความรู้สึก
มันอารมณ์มัน มันคล่องมันคล่องนะ แต่ว่าถ้าเกิดขับทางไกลอาจจะ
เวียง
เออมีมีมีไม่ไม่ไม่เชิงว่าเหวี่ยงอ่ะมันจะรู้สึกว่า มันเหมือนโมบิลิโอไม่ก็บีโอยกสูงขึ้นต่อตูดยาวขึ้น ยังไงไม่รู้นะ คือไม่เคยลองขับไอ้โมบิลิโอเลยไม่รู้ว่า feel มันเป็นยังไงแต่ก็ มันก็พอใช้ได้อะ
อืม
คนที่จะซื้อก็จะประมาณแบบ ที่นึกน่าจะเป็นพ่อกับแม่ครับ หรือไม่ก็คนที่ทำงานแบบว่า
ใช่ส่วนน่าจะเป็นแบบ
slow life
รถครอบครัว
เออ อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแต่เป็นครอบครัวแบบครอบครัวเล็กๆหรือเปล่าพี่เพราะว่ามันเป็นเจ็ดที่นั่งด้วย
ค่ะ
ไม่มีรถ แต่จุดเด่นของมันคือมันคล่อง เอาล่ะสลับกัน
อย่างนี้ถ้ามองในแง่ฟังก์ชันคือมันก็ใช้งานได้ดี
เออ
นี้
รถขายฟังก์ชัน
เออ
มันก็เหมือนเป็นครึ่งเก๋งครึ่งกระบะอะไรเนี่ยแล้วก็แอบ
อืม
เหมือนตู้นิดนึงอ่ะ
อ่ะฮะ
ก็นั่งสบายอยู่นะ
อืมมันก็กว้าง
ไม่ต้องสาดโค้งแรงขนาดนั้นนะมึง แต่มันมันเหมือนเป็นกลุ่มคนซื้อมันเหมือนแบบว่าเขาก็อยากได้ เอส ยู วี แต่ว่าราคาไม่อยากได้ระดับล้านเขาก็เลยซื้อพวก พวกนี้แทนอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
อ่า อารมณ์ประมาณนั้น
อี แปดห้า น่าจะเติมเอ้ยเติมได้เติมได้บอกว่า ถ้ามีขับสี่ด้วยนี่เออมันจะเป็นเรื่องที่ประหลาดมาก
แต่ว่าคล่องอยู่นะถ้าใช้ในเมืองใช้อะไร
อือฮึ พวกพวงมาลัยโอเคไหมหรือว่า
ในช่วงที่แบบว่าความเร็วต่ำอะมันเร็วเร็วมากแต่พอแบบเริ่มแบบเหยียบสูงขึ้นอะแบบพวงมาลัยแบบมันเริ่มแบบมันเริ่มเหนื่อยนี่ยูเทิร์นเลยใช่ป่ะครับว่าอีก
เออ
อีกแยกหนึ่ง
อีกแยกหนึ่งนะ
อีกแยกหนึ่งเหรอ
อันนี้รุ่นที่ลองเป็นรุ่นอ๋อเจ็ดที่นั่ง
รุ่นท็อป เจ็ดที่นั่ง
แอร์ด้านหลังนี้ต้องอ๋อมันปรับแยกใช่ไหมฮะ
ค่ะก็มาทางซ้ายได้กลางซ้ายขวา
อ๋อ
เร่งได้
อ๋อมันไปปรับอ๋อตัว
ค่ะคล้ายๆเหมือนรถตู้อ่ะ
อ๋อ อ๋อมัน เป็นสวิตช์แบบมือ
ไอ้ก็บอกนน้องบีมเอาเบาแอร์ให้แม่หน่อย
ฟาด
โอ้ยก็อย่างบางทีว่าอ้าวปุ่มไหนอะกด
ตึง อ๋อมันไม่ได้เป็นแยกส่วนด้วยวะมันเหมือน
เป็นแยกส่วน
แต่ตัวรถเท่าที่ดูเหมือน เหมือนสูงจากโมบิลิโอนิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ค่ะคล้ายๆกันพูดถึงอ่ะจอมันจะเล็กกว่าพวกแจ๊สนะซิตี้นะ
เออ ใช่พี่ ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่จอเล็ก จอเล็กทำไม
ในส่วนของต้นทุนนั้น
เราอย่าไปพูดถึงเขาเลยต้นทุน แต่ปรับเสียงมันปรับยังไงวะเนี่ย
ปรับนี่ไงพวงมาลัยเนี่ย
ไม่ตัวปุ่มมันปกติมันต้องบิด
มันจะมีโหมดมันตรง มันต้องไปตั้งค่า
อ๋อ มึงครับกูจะฟังเก้าสิบสาม เออ มันก็ อ๋อแต่ว่ามันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่ะ
อ๋อ เสียบแล้วก็เชื่อมกับแอป เป็นระบบนำทางไปได้เลย โชว์รูมอยู่ด้านหน้านะครับ
รองรับ iPhone สี่ เอส ขึ้นนะ
อืม ไปไปซื้อ iPhone หกเลยมึง
หก เอส
เออ หก เอส หก เอส สี Rose Gold
อ๋อไม่อะสีดำ